สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแชร์วิธีหาเงินกันนะครับก็อันนี้จะเป็นวิธีหาเงินอีกแบบหนึ่งนะครับก็จะเป็นการ on นะครับก็คือเขาจะใช้อินเทอร์เน็ตของเรานิดหนึ่งนะครับเพื่อดึงมานะครับอันนี้ก็จะดูนะครับว่ามันจำนวนเท่าไหร่นะครับแล้วตรงนี้เงินที่ได้นะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ on ไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ได้เงินอย่างนี้เลยนะซึ่งดึงอินเทอร์เน็ตไม่เยอะนะครับโดยส่วนตัวผมเลยว่าแค่ on ไว้เฉยๆนะครับถ้าปิดใช่ไหม แล้วก็มากดไอ้ลูกศรข้างบนปุ๊บเนาะมากดอีกทีมันยังอยู่นะครับ ถ้าจะปิดต้องไปปิดใน task นะครับถึงจะหาย มันก็จะโอเคนะครับ ถ้าจะถอนตรงนี้นะครับ จะต้องมีเงินนะครับ ก็คือ on ให้ได้ก่อนนะครับ คือ 5 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็สามารถถอนได้นะครับ จะถอนเป็นพวกสกุลเงินดิจิตอลนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมยัง on ไม่ครบนะ ผมยังถอนไม่ได้ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธี on Internet ง่ายๆนะครับ แล้วก็หาเงินชิวๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องแบบอะไรมากนะครับ ก็มือถือก็ทำได้ คอมก็ทำได้นะครับ ก็ เอาจริงๆสำหรับแอปตัวนี้มันมีหลายตัวนะครับ แต่ผมขอแนะนำเป็นตัวนี้ดีกว่านะ เพราะมันบอกค่าเงินชัดเจนสุดนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ